ถามเพื่อนๆนะครับก็คือว่าวันนี้ผมลบเฟซเก่าทิ้งแล้วก็ทิ้งทั้งหมดแล้วก็มาทำใหม่คำถามมีว่าผมก็ต้องสะสมเพื่อนใช่ป่ะแน่นอนผมสะสมเพื่อนเพื่อที่แน่นอนนะครับก็คือเอาเฟซมาสร้างรายได้แล้วก็สร้างมิตรภาพด้วยแล้วก็เอามาทำการค้าด้วยประเด็นคืออะไรรู้ป่ะที่ผมไปเจอเชี่ยแม่งปะคอยเฮ้ย สิ่งที่เราต้องระวังนะเว้ยก็คือว่าหนึ่งดูโปรไฟล์แล้วเสร็จปุ๊บนะก็ดูกิจกรรมของfollow ว่ามียอด follow เท่าไหร่คือธรรมดาคนเราแม่งคงไม่มีเพื่อนแค่500 1,000หนึ่งหรอกแม่งต้องมีแบบ 5,000 3,000 2,000 1,000 กว่าอันที่สองนะครับก็คือดูว่า ในเนื้อหาของโปรไฟล์เขาเรียกอะไรอะฟีดมั้งมันมีกิจกรรมที่มันเป็นมนุษย์หรือเปล่า ถ้าสองอย่างนี้ไม่มีนะเว้ยคุณไม่ต้องขอ add เพราะอะไรรู้ป่ะสิ่งที่คุณจะเจอแม่งจะชวนเทรดแล้วมันจะคุยไอ้เหี้ยกูหน้าตาอุบาทมึงชวนคุยหาอะไรมึงบ้าแล้วกูไม่เชื่อไป